โรงเรียนบ้านดงมะหรี่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธร เขต 1 ขอนำเสนอวิธีปฏิบัติวิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติปีพุทธศักราช 2568 ด้วยรูปแบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ดีมะหรี่ สมาร์ทโฟร์โมเดล ตามกระบวนการ PDCA ของโรงเรียนบ้านดงมะหรี่ โรงเรียนบ้านดงมะหรี่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กจัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนจำนวน 88 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 12 คน ปัจจุบันนางบรรเย็นสิริบุตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงมะหรี่ โรงเรียนบ้านดงมะหรี่ตระหนักถึงความสำคัญของการนำนโยบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างเป็นรูปธรรม โดยให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมกำหนดแผนงาน โครงงานลงสู่แผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดกิจกรรมในโครงการของโรงเรียนครอบคลุมนโยบายด้านการศึกษาทั้ง 4 ด้านดังนี้ นโยบายด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อชาติ โรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมปลูกฝังความรัก เทิดทูนบูชาและรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จัดเป็นโครงการวันสำคัญ โดยมีกิจกรรมคือกิจกรรมวันสำคัญของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ โดยจัดเป็นพิธีการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเฉลิมพระเกียรติในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ โอกาสวันครบรอบวันสำคัญต่างๆนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อร่วมกิจกรรมทำดีถวายในหลวงณวัดบ้านดงมะหรี่กิจกรรมสดุดีถวายบังคมพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี ปลูกฝังผู้เรียนยึดมั่นในศาสนา ได้แก่ 1 กิจกรรมแต่งข่าวในวันพระทุกสัปดาห์ 2 กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 3 กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนในทุกวัน 4 กิจกรรมให้ความรู้และส่งเสริมการให้ความสำคัญทางศาสนา 5 กิจกรรม We Are Dongmei นั่งสมาธิและร้องเพลงเสียงเพลง ต้นไม้เดียวกัน และดั่งดอกไม้บาน สร้างความรักและความสามัคคีกลมเกลียว ปลูกฝังให้ผู้เรียนรักความเป็นไทย ได้แก่กิจกรรมหน้าเสาธงร่วมร้องเพลงชาติ กิจกรรมน้องไหว้พี่ๆรับไหว้น้อง นักเรียนไหว้ครูโครงงานมะเขือน้อยค้อมหัวต่ำทุกชั้นเรียนส่งเสริมให้นักเรียนไหว้สวยมีมารยาทเคารพต่อผู้อาวุโสกว่ากิจกรรมนักเรียนและคณะครูแต่งกายอนุรักษ์ผ้าไทยสีเหลืองทุกวันศุกร์ นโยบายด้านที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมโดยจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทั้งระบบ ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี กิจกรรมจิตอาสาช่วยงานฌาปนกิจและงานชุมชนอื่น นโยบายด้านที่ 3 ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีอาชีพและมีงานทำ พัฒนาผู้เรียนมีทักษะอาชีพโดยใช้โครงการเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่กิจกรรมการทำแซนด์วิชในหน่วยการเรียนรู้กิจกรรมโครงงานขวดน้ำรีไซเคิลโครงการที่ใส่ดินสอจากขวดน้ำ นโยบายด้านที่ 4 ส่งเสริมผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดี ด้วยกิจกรรมทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ กิจกรรมเวรประจำวันทำความสะอาด ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ และกิจกรรมเข้าร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นต่างๆ ผลการดำเนินการนำนโยบายด้านการศึกษา 4 ด้าน ทำให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นคนเก่งคนดีมีคุณภาพส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ 1. รางวัลผู้พัฒนาโครงงานเยาวชนทำดีถวายในหลวงปีที่ 19 ปีพุทธศักราช 2568 ระดับประเทศ 2 รางวัลโครงงานคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3 ดาว ระดับเขตตรวจราชการ 3 รางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีส 2566 4 รางวัลโครงการสุขาดีมีความสุขปีพศ 2568 ระดับกระทรวงศึกษาธิการ 5 รางวัลโรงเรียนปลอดขยะปีพศ 2567 รางวัลระดับดีเยี่ยม 6 รางวัลระดับดีเยี่ยมผลงานนวัตกรรมการจัดการศึกษาและวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก คลิปสั้น ปีงบประมาณ 2568 โรงเรียนบ้านดงมะหรี่ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ